Hi guys, my name is Ani Chumuang. I live at Pattani. My work is textile, Raya Batik. I make one tambun one product of Pattani. My 45 years old, and my occupation when I free times and go to coffee time in my free day. I'm paint and driving picture for my sometimes myself for free for my friends. ค่ะก็เป็นประวัติคร่าวๆนะคะที่แนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษซึ่งได้ไปลงคอร์สมาซึ่งเป็นคอร์สภาษาอังกฤษที่ได้ไปเรียนรู้ที่กศน.นะคะคอร์สนี้เปิดให้ผู้ที่สนใจนะคะเข้าไปเรียนรู้ได้ที่กศน.ทั่วประเทศนะคะส่วนหลักสูตรที่เรียนนี้นำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไรต้องบอกว่า เป็นคอร์สที่ได้มานำมาใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันจริงๆในการทำงานนะคะเพราะว่านอกจากการทำผ้าไปขายแล้วเนี่ยเวลาออกบูธน่ะเราต้องสื่อสารกับผู้ประกอบการด้วยกันเองหรือไม่ก็เป็นลูกค้าที่เป็นต่างชาตินะคะซึ่ง ก็ชื่นชอบในงานบาติกเพราะมันเป็น งาน ที่อะไรเป็นงานคราฟต์นะคะในปัจจุบันซึ่งได้การตอบรับอย่างมาก มันจะมีภาษาอังกฤษที่สำคัญเกี่ยวกับเนื้อผ้าหรือว่าประวัติ ในการที่จะต้องโต้ตอบเป็นภาษาอังกฤษบ้างอาจจะไม่ได้ 100% นะคะแต่เราสามารถเข้าใจที่เขาถามมาที่สำคัญเลยคือราคา <laughs> ที่มันมีความสำคัญเวลาเขาถาม อาจจะบางทีเราใช้เครื่องคิดเลขจนเคยชินนะคะแต่ว่า พอใช้เครื่องคิดเลขแล้วเราไม่ดูไม่พรีเมียมไงก็เลยเขาอาจจะดูแบบดูเหมือนแบรนด์เราก็ มันต่ำลงไปนิดนึงนะคะถ้าเกิดว่าใช้เครื่องคิดเลขแต่ถ้าเกิดว่าสามารถเข้าใจคำศัพท์พวกนี้เราก็สามารถ ที่จะ ขายผ้าได้นะ ในการออกบูธแต่ละครั้งอาจจะมีในประเทศบ้างต่างประเทศบ้างซึ่งเวลาไปขายที่ต่างประเทศเนี่ยบางประเทศต้องใช้ล่าม ในการจ้างเพื่อที่เขาจะให้สื่อสารแทนพวกเราก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาทแต่ถ้า ผู้ที่ไปขายอาจจะเป็นตัวเองหรือว่าน้องๆที่ไปเรียนรู้ด้วยเนี่ยเข้าใจภาษาอังกฤษตรงนี้นะคะก็จะประหยัดตรงส่วนนี้ไปถึง 5,000 บาทมันก็เยอะอยู่นะคะ ก็นี่ก็จะเป็นผลงานบางส่วนของกลุ่มที่เป็นงานคราฟต์นะคะเป็นผ้าบาติก ส่วนประวัติของภาษาอังกฤษที่ตัวเองได้ทำมานะคะก็จะอยู่ในเล่มนี้ พรพิพัฒน์ปัตตานีนะคะก็จะมีประวัติที่เป็นทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะคะตรงนี้ก็จะมีผลงานตำนานของคนที่ทำผ้าที่ได้แปลเป็นภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณค่ะ